ก็ สวัสดีตอนเช้านะครับ ทุกท่านพี่น้องทุกท่าน วันนี้ครับมาดูกันใกล้ๆ <laughs> ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งกล้องยิ่งชัดยิ่งเห็นความ ชราภาพนะ ตื่นนอนขึ้นมา ตอนเช้าก็ วันนี้นะฮะเป็น อีกวันหนึ่งที่อากาศยังหนาวอยู่ ถึงขนาดมีวลีนะฮะที่คุยกันเล่นๆใน โลกโซเชียลนะฮะ หนาวกว่าธันวาก็เมษานี่แหละ <laughs> หนาวกว่าธันวาก็เมษานี่แหละ เป็นเรื่องที่ แปลกนะฮะ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมีสาเหตุนะฮะมีสาเหตุ นะ ก็ทางหลักของ นัก ธรณีวิทยานักวิทยาศาสตร์นัก เขาเรียกอะไร เกี่ยวกับ การศึกษาเป็นเหตุเป็นผลตามที่เขาว่านะฮะ บอกว่าโลกหมุนรอบตนเองนะฮะ แล้วก็ แกนของโลกนี้มันเอียงมันเปลี่ยนไป คือ เล็กน้อย ก็มีผลต่อสภาพ อากาศ ของโลกนี้ นะ ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษานะเรื่องนี้น่าศึกษามาก นะ ตอนเราเป็นเด็กๆนะฮะ อุณหภูมินะ มันไม่ได้ร้อนแบบนี้นะ เรายังสามารถที่จะเดิน บาง กลางวันนะร้อนๆเนี่ย โดยที่ไม่ใส่รองเท้านี่เดินได้ผมเคย ทดลองนะ ไม่ใช่ทดลองนะฮะก็คือเรา ไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วก็เดิน ก็พอเดินได้ แต่ทุกวันนี้นะฮะแม้ใส่รองเท้าเดินไปในที่กลางแจ้งร้อนๆนะตอนกลางวันเนี่ยเดินไม่ได้นะ <laughs> เดินไม่ได้ ผ่านมาประมาณ 30-40 ปีนี่ โลกเรามีเขาเรียกว่ามี องศาที่มีความร้อนเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นนะฮะทั่วโลก ก็ทำให้ <coughs> น้ำแข็งใน ขั้วโลกเหนือ ก็ละลายนะครับเราก็ดูสารคดีกันเยอะแยะนะ ดูแล้วก็น่ากลัวนะฮะน่ากลัว มันก็ทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น นะ ถ้าพวกเราไปดู แผนที่ประเทศไทย เมื่อถ่ายไว้เมื่อ หลายสิบปีก่อนนั้นก็จะเห็นว่า พื้นที่ที่อยู่ติดทะเล ถูกกัดเซาะด้วยน้ำทะเลก็คือน้ำทะเลมันสูงขึ้น นะฮะสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ ส่วนที่เป็นพื้นดินก็หายไป นะ รัฐบาลในยุคนั้นก็พยายามจะทำ เขื่อนกั้นทะเล เพื่อกั้นให้น้ำไม่ให้เข้ามา ในพื้นที่นะ เสียไป หลายตารางกิโลเมตรนะ ก็คือ แถวสมุทรปราการ มันจะมีวัดหนึ่งที่ อยู่ใน เขาเรียกว่าแต่ก่อนมันก็ เป็นพื้นที่ดินนี่แหละ แต่ทุกวันนี้วัดนี้นี่ถือว่า เข้าไปในทะเล ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก2 กิโลหรือ3 กิโล จริงๆวัดมันไม่ได้เข้าไปในทะเลนะ แต่ <laughs> ทะเลมันเข้ามา <laughs> ทะเลมันเข้ามาก็คือว่าน้ำเนี่ยมันน้ำแข็งน่ะขั้วโลกเหนือมันละลาย มันก็ทำให้ น้ำสูงขึ้น แค่สูงขึ้นแค่5 เซนนี่ก็ โอ้เยอะแล้วนะฮะ น้ำทะเล ท่านั้นมันคือพอมันสูงขึ้นปุ๊บมันก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา ในพื้นที่นะพื้นที่แถวสมุทรปราการตรงนั้นก็เลย เป็นพื้นที่ที่มีน้ำทะเล ท่วมหนุนไป เสียหายไป หลายตารางกิโลเมตร ถ้าจะเอาคืนมันมีวิธีนะอันนี้ก็คือมนุษย์ก็พยายามจะหาวิธีการที่จะเขาเรียกว่าเอาแผ่นดินคืน ทำยังไง ผมได้มีโอกาสไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเราอ่านในหนังสือนะฮะในเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ในประวัติเขาเรียกว่า แผนที่โลกนะแล้วก็จะพอจะรู้ว่าส่วนใหญ่ของประเทศของพื้นที่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ อัมสเตอร์ดัมพวกนี้นะครับ คืออยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เราอ่านแล้วก็โอ้ยมันจริงเหรอบางคนบอกว่ามันเป็นเหมือนกระทะเลยนะเราได้เห็น ครูสอนในโรงเรียน ประเทศที่มีพื้นที่ต่ำกว่าน้ำทะเลคือประเทศอะไร ถามนะอาจารย์ถามเรา ก็ท่องจำมานะบอกประเทศเนเธอร์แลนด์นะอาจารย์ก็อธิบายนะครูก็อธิบายสมัยประถม นี่นะเธอมันต่ำกว่าน้ำทะเลมันเหมือนอยู่ในกระทะเลย เราก็ฟัง มันเป็นยังไง <laughs> ประเทศที่มันอยู่ในเหมือนกระทะ สังเกตไหมกระทะก็คือมันก็จะเป็นมีขอบปากใช่ไหมแล้วก็จะมี ท้องร่องลงไป เราก็จินตนาการเหมือนกระทะเลย จน ผ่านมานะเราก็เติบโตมาเป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้เลยเราก็ฟังมา ต้องตอบอย่างนี้นะฮะประเทศที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลคือประเทศเนเธอร์แลนด์ ทำไมเขาทำได้เขาเจอปัญหาอะไร เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเจอปัญหามาก่อนเรา จริงครับประเทศเขาเป็นประเทศที่พื้นที่เล็กมากนะ ทีนี้คำว่าเล็กมากแล้วมันก็เป็นพื้นที่ราบ อย่างที่บอกนะพื้นที่คล้ายๆสมุทรปราการอย่างที่ผมเรียน ทีนี้ถึงน้ำมาน้ำก็เข้ามา ทีนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะคุ้นก็คือเขาก็จะสร้างบ้าน สมัยก่อนเทคโนโลยีมันก็ไม่ได้ แต่จริงๆเนี่ยสมัยคำว่าสมัยก่อนนะมันหลายร้อยปีของเขานะไม่ใช่เมื่อ 40-50 ปีที่ผ่านมานะ50 ปีที่ผ่านมาเขาทำเสร็จแล้ว เป็นร้อยปีแล้วมั้งเกือบ100 ปีอ่ะ เขาก็ต่อสู้กับภัยธรรมชาติอย่างไรก็คือ นะฮะ ก็อย่างที่สมุทรปราการก็มีโปรเจกต์ที่จะทำนะ ก็คือถ้าเราจะเอาพื้นที่ก็คือ เราก็ไป ถ้าใครมองภาพ คันนานะฮะก็จะรู้นะ ในคันนาเนี่ยถ้าเรา กั้นรอบๆหรือว่าเขาเรียกว่าทำอะไร ทำโคกหนองนาเนี่ยแต่ใครทำโคกหนองนาจะทราบ ก็คือรอบโคกหนองนาเนี่ยเขาจะขุดส่วนใหญ่นะถ้าเป็นแปลงเขาจะขุด เป็น คูคันกั้นรอบเลย เสร็จแล้ว เขาก็จะเอา พอกั้นรอบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะบริหารจัดการได้ในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแรงอันนี้นะ ก็จะกั้นให้สูงเลยสูงกันเลยกะว่าน้ำไม่สามารถที่จะท่วมเข้ามาได้ อันนี้ก็ สามารถนะฮะ ทำเป็นพื้นที่กั้นทะเลไว้ เราขับรถไปใกล้ๆนะ เราจะยังไม่รู้ว่าทะเลอยู่ข้างนอกนะก็จะวิ่งไปในพื้นธรรมดาเนี่ย แต่พื้นนี้อยู่ใต้ระดับน้ำทะเลจริงเหมือนเราวิ่งอยู่ในท้องนา พอเราวิ่งรถขึ้นไปปุ๊บเมืองเนี่ยนะ เขาเรียกเมืองชายหาดติดทะเลเนี่ยจะอยู่เหมือนมันเป็นกั้นสูงมากนะ เป็นภูเขาอ่ะก็คือเป็นภูเขาย่อมๆยาวกั้นทะเลไว้นะ แล้วประชาชนประชากรเมืองก็จะไปอยู่บนภูเขากั้นทะเล นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมว่าน่าทึ่ง น่าทึ่งมาก เป็นประเทศที่ ถ้าจะไปศึกษา ระบบการจัดการเกี่ยวกับน้ำท่วม ผังเมืองเกี่ยวกับน้ำท่วมว่าจะอยู่ ได้อย่างไร แต่อยู่กับธรรมชาติที่มีน้ำท่วมได้อย่างไร ต้องไปที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ เขาก็ได้พื้นที่มาจากการ กั้นนะแล้วก็ประชาชนประชากรก็ยังอยู่ ในพื้นที่ราบได้แล้วก็บริหารจัดการน้ำได้ดี นะฮะน้ำหนุนน้ำ ท่วมเนี่ย สามารถที่จะบริหารจัดการไม่ให้ท่วมได้ เป็นประเทศที่ผมว่า น่าทึ่งนะในเรื่องการจัดการบริหารน้ำ เราจะงงเลยนะฮะว่า เราขับรถอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่มีเรือ วิ่งอยู่ข้างบน เขาเรียกเป็น ผมเรียกไม่ถูกกันใช้คำว่าโทเวเรือนนะ <laughs> เรือมันจะวิ่งอยู่ข้างบนแต่รถเราอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นเรือวิ่ง ซึ่งปกตินี่โดยสภาพความเป็นจริงก็คือ รถต้องวิ่งอยู่ข้างบนใช่ไหมเรือต้องวิ่งอยู่ในน้ำต้องต่ำกว่าน้ำจะต้องต่ำกว่าพื้นดิน อันนั้นเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาบริหารจัดการนะฮะเพราะว่า เรือมันต้องวิ่งไปแล้วก็ออกทะเล ทะเลมันอยู่สูงกว่า อันนี้พูดถึงสภาพภูมิอากาศ ว่าอากาศหนาว ตอนนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะแต่ว่า <coughs> มันจะมีผลกระทบนะอันนี้ก็คือมันส่งสัญญาณมาให้เราได้รับรู้แล้วว่า ต้องเตรียมการในการที่จะรับสภาพอากาศแปรปรวนที่เปลี่ยนไป นะฮะอันนี้ก็คือ ถ้าว่าไปแล้วก็คือ มนุษย์นะเป็นสัตว์ที่ ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ มีความไวต่อความต่อสภาพอากาศเนี่ยนะ ก็ต้องทำความเข้าใจว่านี่มันเขาส่งสัญญาณมาให้เราได้ รับทราบรับรู้นะฮะว่าเราจะจัดการอยู่กับ โลกที่แปรปรวนนี้อย่างไร สภาพที่เปลี่ยนไปนี้เนี่ยก็ว่าเปลี่ยนไปเป็นธรรมชาติ แต่จริงๆนะในหลักการที่ อันนี้ส่วนตัวผมนะต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ผมว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นเพราะว่า ธรรมชาติมันหรอก แต่มันถูกกระตุ้นจาก คนนะมนุษย์ในที่อยู่ในโลกนี้ ที่มัน ถ้าลองดูนะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมดูการทดสอบ ขีปนาวุธของ สหรัฐอเมริกา ที่บอกเขาไปจุดเขาไปบอมอยู่ในมหาสมุทร แล้วก็เทสว่าเรือ บรรทุกเครื่องบินก็คือเรือเหมือนสนามบินเนี่ย จะสามารถทนทานต่อแรง ระเบิดได้ไหม ระเบิดนี่ โหมหาศาลเลยนะฮะเราจะเห็นมวลน้ำนี่พุ่งขึ้นมา แรงมาก อันนี้ก็ ยกตัวอย่างนะฮะไม่ได้หมายความว่าเป็นเพราะระเบิดลูกนี้ทำให้สภาพ ภูมิอากาศนี้แปรปรวนไปแต่ถ้าลองนึกดูนะเหมือนเราตักน้ำมา อยู่ในอ่างใบหนึ่งแต่เราทำให้มันน้ำกระเพื่อม มันก็กระเพื่อมไปทั้งหมดมันก็มีเขาเรียกว่า มีผลกระทบไปทั้งหมด เป็นเหมือนสึนามิเนาะก็คือ สึนามิที่มัน เขาเรียกเกิดขึ้นมันก็สามารถกระทบทั้งโลกได้ เหมือนกันนะฮะ ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะฮะก็คือทำให้โลกเราเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าถ้าเป็นโรคก็บอบช้ำ นะถ้าเป็นคนนะก็บอบช้ำนะฮะก็มีผลกระทบ นะ เหมือนมันกำศึกมานานนะฮะ ตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้เจาะน้ำเมืองเจาะน้ำมันนะเจาะบาดาลขุดเจาะสร้าง แล้วก็ระเบิดนะยิงตรงโน้นตรงนี้ ปัญหาเหล่านี้เนี่ย เกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นนะเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้น อยู่ๆสภาพอากาศจริงๆธรรมชาติมันมีแต่จะรังสรรค์ให้ มันดีนะ จริงๆถ้าเราไม่ทำอะไรโลกนี้โลกนี้จะค่อยๆฟื้นฟู ท่านไม่เชื่อไปลองดูนะ มีที่สักแปลงหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าไปจัดการไปทำอะไรเลยไม่ไปจุดไปถางไปอะไรนะจะเห็นเลยว่ามีการพัฒนาการเปลี่ยนไปของโลก โลกจะมีการ เขาเรียกว่าซ่อมตนเองอันนี้ศัพท์ของผมนะ ก็คือจะมีต้นไม้มีสัตว์มีอะไรเข้าไปอยู่ระบบนิเวศจะกลับคืนมา เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมว่าโลกเราที่จะร้อนขึ้น หรือว่าเกิดอากาศเย็นฉับพลันเนี่ย เป็นเพราะมนุษย์นะ ไม่ได้เป็นเพราะว่าโลกอยากจะเป็น โลกนี้มันไม่มีอะไรล่ะมันอยู่เกิดขึ้นมาด้วย แต่คือมันจะค่อยๆไปนะ ถ้าโลกนี้จะเปลี่ยนไปมันจะค่อยๆเปลี่ยนช้าๆ จะไม่เปลี่ยนฉับพลัน นะฮะอันนี้ก็คือในมุมมองของผมนะฮะ แต่ ถ้า แน่นอนนะฮะมุมมองของปุถุชนในของคนธรรมดาก็จะมีข้อผิดพลาด แต่ทีนี้เรามาดูว่า ในคัมภีร์พุทธศาสนาพูดเกี่ยวกับ โลกร้อนมีไหมพูดเกี่ยวกับสภาวะโลกมีไหม ใน ยุคของพระศรีอริยเมตไตรหรือว่ายุคบางยุคที่มี คนมีศีลธรรม เขาบอกเลยนะฮะ มนุษย์ ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องลำบากนะ มีทรัพยากรเกิดขึ้นให้เพียงพอสำหรับมนุษย์ในยุคนั้นนะสามารถ ใช้สอยร่วมกันได้ โดยไม่ต้องไปพูดง่ายๆไม่ต้องทำมากินไม่ต้องทำมา ทำอะไรให้มันลำบากอ่ะทุกวันนี้มันโอ้มันต้อง ระเบิดภูเขา นะเอามาเป็นบ้านนะฮะยุ่งยากมากมายนะฮะขั้นตอนกว่าจะได้บ้านมาแต่ละหลังเนี่ยหมดภูเขาไปเป็นลูกๆนะกว่าจะได้เมืองมา ลำบากนะถือว่ามนุษย์ลำบากมากในยุคนี้ ฉะนั้นก็คือ มันก็มีนะฮะในคัมภีร์รองรับว่าถ้ามนุษย์มีจิตใจดี มีคุณธรรม ก็ไม่จำเป็นต้องลำบากสภาพแวดล้อมก็จะดี นะไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป ทรัพยากรก็เพียงพอในการที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตที่จะอยู่ในโลกนี้ ก็จะพูดง่ายๆคือในยุคนั้นก็เขาบอกว่าแทบจะ หาความทุกข์ได้น้อยนะเกิดมาก็ถือว่าได้ มา เขาเรียกอะไรมีความพร้อมในการที่จะทำความดี นะแต่ในยุคปัจจุบันนะผมว่ามนุษย์ที่ลำบากเกิน นะแค่จะอยู่ให้กันด้วยกันอย่างสันติสุขอยู่กันด้วยกันแบบเพื่อนมนุษย์ก็ยาก นะ ถ้าพูดไปแล้วก็คือยังเนี่ยช่วงนี้ก็คือ สงครามที่รบกันอยู่นี่ก็น่ากลัวนะครับน่ากลัวมาก ผ่านมาเป็นเดือน2เดือนเนี่ยเราได้ยินมาเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกชินนะ ก็คือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ถ้าเราลองจินตนาการว่าบ้านเราอยู่ตรงนั้น ญาติเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมว่า มันน่ากลัว มันน่ากลัว นะครับก็ <coughs> ตื่นขึ้นมาก็มา พูดถึงสภาวะอากาศเพราะว่าอากาศเย็นยังเย็นอยู่นะฮะ ก็คาดว่าถ้าร้อนนะถ้ากลับมาร้อนจะร้อนหนักขึ้นอันนี้ก็คือนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไว้อย่างนั้น ก็ลองดูนะครับช่วงนี้เป็นเดือนเมษา หนาวกว่าเดือนธันวาก็เมษานี่แหละนะครับก็คือ <laughs> คำพูดที่ผมฟังแล้วผมก็บอก เราฟังอย่างเดียวเราก็ต้องมานึกด้วยนะว่ามันคืออะไรมันเกิดขึ้นจากอะไร อันนี้ก็คือ ที่ไล่เรียงให้ฟังก็ มันเกิดขึ้นนะจากความคิดของมนุษย์ที่ยัง ต้องบอกแล้วนะก็คือแค่จะอยู่ร่วมกันก็ยากผมว่ามันเกิดมาจากตรงนี้ดังนั้นทางแก้ที่ดีที่สุดนะ ก็คงไม่ใช่ต้องไปทำ คูคันน้ำให้มันกั้นน้ำแล้วก็ทำอะไรอ่ะอันนั้นมันก็ทำไปแล้วฮะแต่ว่า สิ่งที่เราจะทำได้เลยนะตอนนี้ผมว่าเรามาแก้ในเรื่องของ จิตใจเรานะก็คืออย่าไป เขาเรียกอะไรนะถ้าสมมุติว่ามีการ อย่างที่ทำสงครามอยู่เนี่ยนะเราก็อย่าไปเติมเชื้อไฟหมายความว่าคืออย่าไปยินดียินร้ายกับการกระทำเหล่านั้นนะซึ่งมันเป็นการ ห้ามหันเข็นฆ่ากันมีแต่การสูญเสียนะก็ต้องแผ่เมตตานะให้ท่านเหล่านั้นก็ ที่ลุกลานก็ดีหรือที่โดนลุกลานก็ดีนี่ต้อง กลับไปสู่ ความเขาเรียกว่าสันติสุขก็คือเมตตาซึ่งกันและกัน แชร์กันแบ่งปันกันผมว่าโลกนี้น่าจะอยู่ จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ ถ้ายังจะยืนอยู่ตรงนี้ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ฉันก็จะยืนอยู่ตรงนี้ผมว่า มันก็สิ้นสุดได้ยากนะครับอันนี้ก็ ในมุมมองของคน สามัญนะฮะส่วนตัวก็ ผิดพลาดประการใดก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะถ้าเป็นประโยชน์ก็ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์เพื่อให้ ได้ เราก็จะได้มีกำลังใจไม่ใช่มีอะไรนะฮะผมอยากได้กำลังใจในการที่จะมา พบปะพูดคุย นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องการนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ สำหรับวันนี้ก็ให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะก็ให้พบแต่สิ่งดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ